สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราชวนกินให้หิวตาม Channel นะครับผม
ขยับ ขยับ
วันนี้นะครับผมพอดีอยากกินอะไรที่เป็นร้อนๆนะครับผมก็คุยกันเอาเป็นเมนูเตี๋ยวเส้นดีกว่านะครับผม นี่ครับผม
เลือกพร้อมกัน
ได้
จะได้ถ่าย
เตี๋ยวหมู นะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นมีเลือดโอ้โหสารพัดเลยต้องบอกว่า
อันนี้ของเขาเส้นหมี่นะคะพระเอกเส้นหมี่ของนางเอกเส้นเล็กนะคะ
นะครับ อันนี้อาวุธ
แจกช้อนแจกอาวุธกันค่ะ
อันนี้อาวุธอันนี้อาวุธ นะครับ
เดี๋ยวกัน เพิ่งดิ
นี่ก็จะเป็นแบบนี้ให้ดูนะให้ดู
ลืม
นะครับ ให้ดูยั่วยั่วยั่วก่อนนะครับผม
ลืมละ หมดแล้วนี่
นะครับ โอเคครับผม
ก่อนลงมือกินนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะมากินด้วยกันค่ะ
ขอบคุณครับ ครับกินด้วยกันครับ
หมูแห้งจ้ะ ผักจ้ะนี่บุฟเฟ่ผักจ้ะ
โอ้ย
ของเพิ่นเส้นโอ้ซ้ำสิกินได้จ้ะ อืด
สุดยอด
มีหมูสับมีลูกชิ้นหมูแล้วก็มีเลือดนำด้วยจ้ะนี่ เป็นเลือดตอนใหญ่ๆเลยจ้ะนี่
แต่ว่าที่เด็ดเนี่ยนะฮะอย่างที่บอก บุฟเฟ่ผัก
จ้ะ
นะครับผม
ผักกะลืมบอกลืมแนะนำว่าเดี๋ยวผักก็มีใบโหระพาแล้วก็ผักสลัดเนาะจ้ะสองอย่างจ้ะแล้วก็มีกะปิจำน้ำจ้ะจิ้มน้ำ <laughs> แต่พริกสดบ่ได้เอามาจ้ะย่านเผ็ดบ่ไหว กลืนน้ำลายล่ะ มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินน้ำกันจ้าแซ่บๆจ้า
เมนูง่ายๆครับผม
โอ้ นี่จ้ะนี่ ห่อนเด้อจ้ะนี่ ห่อนบ่
กะปิ กลิ่นโชยแรงมาก หอม นะครับ กะปิเราก็กินแบบนี้
อร่อย ว่าลวกบ่หลายน้ำได้กินหลายอืดเลยจ้ะอืดแบบเต็มถ้วยเลยจ้ะ
อืม
ของเพิ่นเด้อ พุ่นถ้วยโจโก้คือเก่า ไม่เอาลูกไม่เอา อืม มากี้ เลือดแต่เลือด
กวนแม่เราได้ออกแล้วหนูอะ
อ่อนเอากันจ้ะ
ได้คุณค่าทางอาหาร ครบถ้วนเลยครับเนี่ย มีครบเลย
ไปซื้อเขากินผักกินไม่ถูกใจ
อืม
มากี่นอนอยู่ใต้โต๊ะ เพิ่นบ่กล้ากวนเพิ่นย้านได้ออกไปทางนอก
<laughs>
ไอ้นั่นโควิดที่ว่าคนไทยติดสายพันธุ์แอฟริกา เป็นพ่อค้าขายพลอย
อือหือ ขายพลอย
ค้าพลอยอะไร
อยู่แถวไหนนครปฐมเหรอ หรือแถวไหน
ไม่รู้
เห็นเขาบอกว่ากลุ่มผู้ติดเชื้อรายใหม่คลัสเตอร์ใหม่นี่น่ากลัวนะฮะ
มาจากปทุม
มันแพร่กระจายไปทั่วเลย
จังหวัดปทุม น่ากลัวหมดแหละอยู่ไหนก็
ถ้าลามไปติดในโรงเรียนเนี่ยโหเรียบร้อยเลย
ก็โรงเรียนก็ปิดแล้ว
อืม
ปทุมอ่ะ
เพราะว่าถ้าติดในโรงเรียนโอ้โหเด็กเยอะ
กินอ่ะ
แต่เด็กนักเรียนที่ว่าติดก็ติดมาจากพ่อแม่เพราะว่า
ก็ประเทศแอฟริกาสายพันธุ์นั้นก็แอฟริกาก็จะ ประเทศอันดับหนึ่งสายพันธุ์ใหม่อันดับสองก็สหราชอาณาจักร
อืม อืม
อังกฤษใช่ไหม
อืม ขนาดในป่าอเมซอนว่าลึกๆตอนนี้เชื้อยังเข้าไปติดแล้ว
อืม
ที่เขาดูข่าว
ไปติดได้ไง อืม
มันก็น่าจะมาจาก <coughs> พวกชนพื้นเมืองนะ เขาต้องไปซื้อของซื้อ ก็อาจจะติดจากการไป ตลาดอะไรอย่างนี้แหละ
อืม ขนาดว่าทำไม่เยอะ กว่าจะได้กินเนี่ยมันอืด อืม เลือดไก่
กินเลือดไก่หวะ เคยไหมพอกัดแล้วน้ำอ่ะ มันแตกในปาก
ก๋วยเตี๋ยวหมูแต่ว่าเลือดไก่จ้ะเพราะว่า เลือดหมูมันบ่มีจ้ะ แซ่บคือเก่าจ้ะ
กินร้อนๆอย่างเงี้ยฮะต้านโควิด สู้โควิด
หมดไหมอ่ะ เขาจะหมดหรือเปล่าไม่รู้นะ
เขาบอกสังเกตคนจีน คนจีนเขากินแล้วเขาหายเร็ว เขาเป็นแล้วเขาก็หายเร็วเขากินน้ำชากินร้อนๆอืม
อ้าว งั้นคนเป็นก็กินน้ำร้อนก็หายอ่ะ
มันช่วยได้ มันช่วยให้เชื้อไม่กระจายตัว คือมันตายเร็วขึ้นอ่ะ ไม่เพิ่ม
จะเอาไปเสียบ ใส่กระถางต้นหอมอ่ะ ติดมั่งไม่ติดมั่ง
ก็ว่าดินที่พ่อไปปลูกกะเพราอ่ะเออโหระพาอะไรแม่อะ มันไม่เหมาะที่ไปปลูกเขาหรือเปล่ามันเหมาะกับการปลูกคน
อันไหน
ถางข้างนอกอืม
กะเพราเหรอ มึงไงล่ะข้ามมึงไง
คือปริมาณดิน ส่วนผสมมันมีน้อยกว่ามันมีแกลบมีพวกอะไรอย่างอื่นเยอะอะ มันเป็นโพรงเกี่ยวเนี่ย
เขียวเลยอ่ะ มันกำลังแตก
กำลังแตกใหม่เหรอ
กะปิก็เค็มจัง
แม่ใส่เยอะ
กะปิเค็ม เผ็ดเด้อจ้านี่บ่แม่นบ่เผ็ด ฮ้อนๆเผ็ดๆทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน กินผักหลายๆนะ กินผักสู้กับโควิด
ฟึดฟัดฟึดฟัดเอา
ขนาดเปิดแอร์ยังร้อนเลย
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเนี่ย
อืม ร้อนอ่ะ
ร้อนๆอย่างเงี้ยเขาบอกฝนจะตกแล้วเนี่ย
ครึ้มอ่ะวันนี้ ย่ำกินย่ำถ่ายคลิปไล่ก็ติ้งต่องติ้งต่องมา ผักเนี่ย ผักลูก ทำไมกินไม่หมดอ่ะอิ่ม
อืม
อืม กินบูเบิร์ดออกจากอิ่ม แรกๆก็ยังเผ็ดหน่อยๆนึง กด สามสิได้กินอืดเลยจ้ะ เก่งมากตัวเองกินแบบ
อืม
เป็นโควิด มีวัคซีนรักษา ก็ตายไม่มีก็ตาย
แต่ฉีดแล้วดีกว่า ฉีดแล้วดีกว่า
ไม่กลัวแพ้หรอ
นะ หมอก็คงมั่นใจแล้วว่ามันไม่แพ้
อือหือ ก็เห็นเหรอที่เราดูคลิปอะ ฉีดไป7 นาทีหายใจไม่ออกเลยล้มคากับห้องส่งห้องข่าวเลยอะ
อืม
กินให้หมดหมดแล้วพาย
อืม
อืมแล้วอะ สู้เพิ่นบ่ได้จ้ะหนูอิ่มซีมอิ่ม กินนาที
เหลือสองลูก <laughs> มาครับเพื่อน
ต้องเผ็ดต้องร้อน อิ่มแล้วนะคะ มากกี้จะกินแล้วค่ะ อิ่มแล้วจ้ะกินบ่เบิดดอกจ้ะ
<laughs>
ฉันกินหลายเลยสิไปบ่เป็นแล้วจ้ะจังไดเขามาเยี่ยมมาชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อกับคุณแม่หนูด้วยนะคะโอเค
เนาะ <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่แวะเวียนมาแล้วก็เข้ามาชมพวกเราสองคนเนาะ
ยิ้ม
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วรอเจอกับพวกเรานะครับผมกับชวนกินให้หิวตามนะครับผมใน
ไม่หิวตาม
EP หน้านะครับผมรอติดตามว่าเราจะมาชวนกินอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคน3สิ ดีไหมพวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย บาย